ไม้ประสานคืออะไร และใช้งานอย่างไร สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับวัสดุอีกชนิด ในการทำเฟอร์นิเจอร์ประเภทไม้ นั่นก็คือ ไม้ประสาน เราจะเห็นเฟอร์นิเจอร์ที่ประดับในบ้าน ห้างร้าน ร้านกาแฟ คาเฟ่ต่างๆ ที่มีโทนสีน้ำตาล น้ำตาลเข้ม น้ำตาลอ่อน ล้วนผลิตจากไม้ประสาน ไม้ประสานคือ การนำไม้จริง เศษไม้ต่างๆ มาต่อกัน ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย จนเป็นแผ่นสวยงาม ใกล้เคียงกับไม้แผ่น และสวยงามมอ คือสีของไม้จะสลับกันตามสีของเศษไม้ที่นำมาต่อกัน ทำให้ไม้หรือเศษไม้ไม่ถูกทิ้งอย่างเสียประโยชน์ ใช้ไม้ให้คุ้มค่า ลดการตัดต้นไม้ และต้นทุนถูกกว่าไม้จริงทั้งแผ่น การต่อกันของท่อนไม้ประสาน มีการต่อกันสองแบบคือ การต่อแบบ finger joint ต่อลายฟันปลา โดยสังเกตได้จากรอยต่อด้านบนของแผ่นไม้ประสานจะมีเส้นหยักคล้ายฟันปลาเชื่อมต่อชิ้นไม้เข้าด้วยกัน การต่อแบบ butt joint ต่อลายเส้นตรงที่ด้านบนของแผ่นจะต่อเป็นเส้นตรงขณะที่ด้านข้างของแผ่นจะเป็นเส้นหยักแบบฟันปลา การใช้งานไม้ประสาน ไม้ประสานสามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายเช่นเดียวกับไม้แผ่น เช่น ทำ top โต๊ะ หรือส่วนบนของโต๊ะที่ต้องมีความแข็งแรง รับน้ำหนักได้ ทำเฟอร์นิเจอร์ built-in หรืองานเฟอร์นิเจอร์
สอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับไม้ประสาน แอดไลน์นี้ค่ะ